เรามี King Jack off suit ครับ Under the Gun ก็คือเป้าหมายของเราครับ Open มาที่ ยี่สิบห้า ครับ มี Cut off call เราอยู่ที่ Button ครับ call ไปด้วย แล้วก็มี Big Blind call มาอีกคนนึง Flop มาเป็น Jack Queen Ace เรามี Bottom Pair นะครับ ก็เช็คไปถึงเป้าหมายของเราที่อยู่ที่ Under the Gun Under the Gun bet มาที่ ยี่สิบเจ็ด Cut off four เรา call แล้วก็ Big Blind call Big Blind ก็คืออาจารย์ผมนะครับ นั่งอยู่ด้วย Turn มาเป็น Jack ครับผมใช่ที่สุดแล้วใบนี้ครับ เผื่อเขามี Ace มี Queen เราจะได้ action จากเขานะครับ เช็คไปถึง Under the Gun Under the Gun bet มาที่ สามสิบห้า ครับ ตรงนี้เราต้องหากำไรเพิ่มแล้วครับ Raise ไปที่ แปดสิบ ครับผม Big Blind four เขา call มาคราวนี้เข้าล็อกเราเลยครับ ภาวนาให้ไพ่ River มันมาเป็น safe card ครับผม River มาเป็น สามคลับครับ ก็คือ Complete Flush แต่ว่าเราไม่ได้กลัว Flush มากเท่าไหร่ครับเขาเช็คครับผม คราวนี้มันอยู่ที่ว่าเราจะ bet เท่าไหร่นะครับ ผมไม่อยากที่จะ bet all in มันทำให้ดูไพ่เรา strong แล้วก็เขาอาจจะโฟทิ้งไปได้นะครับ ก็เลยเลือกราคาแบบกลางๆครับ bet ไปที่ ร้อยสามสิบ ครับ เขาแทบจะ snap call เลย ผมก็เสียดายนิดหน่อยครับ น่าจะได้เพิ่มมากกว่านี้อีกนิดนึง แต่ว่าก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้น pot แรกที่ดีครับผม